อยากเล่นท่า SkiErg ให้มีประสิทธิภาพสำหรับการแข่งขัน Hyrox คุณต้องเล่น weight 3 ท่านี้ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกเทคนิคการฝึก weight training เพื่อส่งเสริมให้คุณมีความแข็งแรงในการเล่นท่า SkiErg ได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าไอการฝึก skill เนี่ยนะครับก็คือถือเป็นหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำเป็นประจำอยู่แล้วครับแต่ skill ของเราจะเพิ่มขึ้นหรือดีขึ้นแบบก้าวกระโดดครับถ้าเรามีความแข็งแรงหรือว่ามี strength เข้ามาเกี่ยวข้องในการฝึก skill ของเราด้วยครับผมนะครับดังนั้นทักษะจะดีได้ก็ต้องมาจากรากฐานของกล้ามเนื้อที่มีความแข็งแรงด้วยเช่นกันครับซึ่งท่าแรกที่เราจะใช้ในการฝึกครับผมก็คือท่า lat pull down นั่นเองครับต้องบอกก่อนนะครับใน movement ของท่า SkiErg คือการที่เรานะครับผมจะต้องทำการดึงตัวของสกีลงมาครับลากศอกลงมาและทำการวาดตัวของเคเบิลนะครับมาในลักษณะนี้ครับซึ่งในจังหวะที่เรายืดแขนสุดและดึงลงมาครับในจังหวะแรกครับตัวของ lat นะครับตัวของกล้ามเนื้อแผ่นหลังของเราต้องทำงานใช่ไหมครับทีนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อของเรามันไม่แข็งแรงครับผมนะครับการดึงลงมามันจะไม่มีแรงมันจะแบบดึงมาได้แบบเฉื่อยมากๆเลยครับแต่ถ้าเกิดคุณลองนึกดูนะกล้ามเนื้อ lat ของคุณกล้ามเนื้อปีกของคุณมันมีพละกำลังสูงครับคุณจะดึงมาได้แบบเหมือนเป็นเหมือนกระชากแบบอย่างเบาอ่ะว่าฟึบฟึบนะครับผมลองดูก็ได้ครับผมคุณลองฝึกท่า lat pull down ดูนะครับแล้วคุณจะรู้เลยว่าการใช้ท่า SkiErg ของคุณเนี่ยนะครับผมมันจะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับซึ่งการฝึกท่า lat pull down ที่ผมแนะนำครับคือการฝึกแบบ overhand lat pull down ครับจะเป็นแบบนี้ครับผมเราจะคว่ำมือนะครับความกว้างในการจับครับคืออย่าจับเป็น wide grip นะครับแต่อย่าให้จับเป็นลักษณะเป็น medium grip ครับคือขยับออกจากตัวของความกว้างหัวไหล่ของเราเนี่ยนะครับแค่1ฝ่ามือพอฟึบนะครับสังเกตว่านี่คือความกว้างของการจับตัวของ SkiErg ของเราเลยนะครับผมให้ฝึกจับในลักษณะนี้ครับเสร็จแล้วเรานั่งลงนะครับ อกเชิดหลังตรงครับผมแอนอกรับนิดนึงนะครับและเราจะทำการกดศอกของเราลงมานะครับ อยู่ข้างลำตัวและให้ตัวของศอกของเราผ่านลำตัวไปเล็กน้อยนะครับค้างไว้นะครับ ผ่อนหายใจเข้านะครับผมดึงลงมา หายใจออกนะครับผมผ่อน2วินาทีหายใจเข้านะครับและดึงลงมาด้วย power นะครับผมปึ้งค้างไว้1วินาทีหายใจออก ผ่อนหายใจเข้าดึง หายใจออกนะครับ จะเป็นทรงนี้ครับผมซึ่งท่าทางที่ถูกต้องนั้นนะครับผมมีความสำคัญก็จริงแต่ว่าน้ำหนักที่เราใช้มีความสำคัญมากกว่าครับถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำหนักในการฝึกที่เบาจนเกินไปครับคือสมมติยกที่15ครั้ง20ครั้งครับมันก็ได้กล้ามเนื้อมันก็ดีขึ้นครับผมมันเกิด hypertrophy เหมือนกันคือเกิดการสร้างกล้ามเนื้อเหมือนกันครับแต่วันนี้เราต้องการ strength เราต้องการพละกำลังครับดังนั้นน้ำหนักที่เราใช้ครับผมควรอยู่ที่7นะครับผมยกที่7ครั้งจะหมดแรงหรือถึง12ครั้ง จนหมดแรงครับผมจะเป็น rep range หรือว่าจำนวนครั้งที่เหมาะสมสำหรับการฝึกพละกำลังของเราครับโดยจำนวนเซตที่เราจะใช้ฝึกครับผมอยู่ที่ 4 เซตนะครับไม่เกิน 5 เซตนะครับโดยระยะเวลาในการพักระหว่างเซตครับผมค่อนข้างนานครับเพราะว่าเราต้องการฝึกพละกำลังใช่ไหมครับเราไม่ได้ต้องการที่กระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันเครียดจนเกิด hypertrophy การสร้างขนาดของกล้ามเนื้อเหมือนกับนักเพาะกายใช่ไหมครับเราต้องการฝึก strength แบบนักกีฬาครับดังนั้นการพักระหว่างเซตอาจจะยาวหน่อย 90 ถึง 120 วินาทีครับเพื่อให้ร่างกายมีการฟื้นในส่วนของ ATP กลับมาสู่กล้ามเนื้อของเราและเราจะสามารถกระตุ้นกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับผมระบบการฝึกจะแตกต่างจากการฝึกเพาะกายนะครับต้องบอกก่อนนะครับผมบางทีนักเพาะกายมาสอนเนี่ยนะครับก็ถูกในเรื่องของฟอร์มแต่เรื่องของพละกำลังคุณจำเป็นจะต้อง apply แล้วก็ใช้ในส่วนของ rep range นี้คือ 7 ถึง 12 ครั้งครับผมจะทำให้คุณมีพละกำลังเพิ่มมากขึ้น และเวลาที่คุณไปเล่นท่า SkiErg ครับคุณจะเจอว่าการดึงคุณเนี่ยโอ้โหมันอย่างพริ้วเลยบอกเลยเดี๋ยวเราไปดูว่าท่าที่ 2 คืออะไรครับผมไปดูกันครับและมาในท่าที่ 2 ครับผมของการฝึก strength train สำหรับการใช้ท่า SkiErg ที่มีประสิทธิภาพนะครับคือท่า rope cable pullover ครับทำไมต้องเป็น rope นะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าตัวของอุปกรณ์เนี่ยนะครับมันเป็นเคเบิลมันเป็นแบบคล้ายๆเชือกใช่ไหมครับดังนั้นการที่เราฝึก strength ของเราหรือว่าฝึกพละกำลังของเรา ด้วยการจำลองอุปกรณ์ที่มันคล้ายคลึงกันนะครับจะทำให้ร่างกายของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น และแข็งแรงมากขึ้นในท่าทางการฝึกนั้นๆนั่นเองครับผมโดยวิธีการฝึกครับผมก็ไม่ยากครับเพียงแค่เราจับนะครับผมตัวของเชือกไว้นะครับเสร็จแล้วเราจะทำการ พับสะโพกนะครับผมเหยียดแขนให้ขนานพื้นนะครับเปิดศอกออกเล็กน้อยนะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้า จังหวะวาดเข้ามานะครับท่อนแขนผ่านลำตัวไปหายใจออกนะครับผมผ่อนหายใจเข้าครับวาดเข้ามา หายใจออกครับ ผ่อนหายใจเข้าแล้ววาดบีบ หายใจออกเดี๋ยวให้ดูทีนึงทรงสวยๆปึ๊บอ่ะแถมอีกทีนึง จะเป็นทรงนี้นะครับหลายคนตั้งคำถามในใจว่าไม่เกี่ยวอะไรวะกับท่านี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับเวลาที่เราฝึกท่า SkiErg ใช่ไหมครับคือเราจะกดลงลักษณะนี้แล้ววาดลงมาแบบนี้ใช่ไหมครับ กล้ามเนื้อ lat ของเราแข็งแรงแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าในมุมนี้นะครับถ้าเกิดว่ามุมนี้ของเรามันไม่มีความแข็งแรงครับผมคุณจะรู้สึกล้าที่ตัวของบริเวณปีกของคุณเนี่ยเยอะมากนะครับดังนั้นนี่คือการเก็บรายละเอียดของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อปีกหรือว่าตัวของ latissimus dorsi ของคุณนั่นเองครับทำให้มันมีความแข็งแรงแบบทั่วแผ่นนะเพราะว่า movement นี้ครับบอกเลยว่ามันยากมากนะผมในการที่จะวาดตัวของเคเบิลเข้าหาตัวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำได้อย่างมีประสิทธิภาพครับตัวของ SkiErg จะเปรียบเสมือนปุยนุ่นสำหรับคุณ อันนี้คือผมการันตีเลยครับ โดยที่ตัวของกล้ามเนื้อที่ถูกกระตุ้นครับผมนะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่ตัวของปีกเท่านั้นนะครับ แต่มันจะเป็นตัวของ tricep ตัวของแกนกลางลำตัวนะครับผม ที่มันจะทำงานร่วมด้วยนะครับทำให้การเล่นท่า SkiErg ของคุณนะครับ มันมีความแข็งแกร่ง มีความแน่น แล้วคุณจะสามารถทำได้เร็ว แล้วก็เก็บระยะได้ยาวในทุกๆ stroke ที่คุณฝึกนั่นเองครับผม ท่านี้บอกเลยว่าถือเป็นท่าลับที่สาย Hyrox นะครับหลายคนเนี่ยมองข้ามแล้วก็คาดไม่ถึงเลยนั่นเองครับผม โดยจำนวนครั้งที่เราใช้ครับอยู่ที่ 8ถึง12 หรือ 12ถึง15 ครั้งได้นั่นเองครับผมและพักระหว่างเซตอยู่ที่ 90ถึง120 วินาที เพื่อเป็นการพัฒนาในส่วนของพละกำลัง และก็ strength ของคุณนั่นเองครับผมพอคุณฝึกแบบนี้ครับผมให้ฝึกทั้งหมด 4 เซตนะครับหรือ 5 เซตไม่เกินนั้นนะครับก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณนะครับสามารถที่จะไปเล่นตัวของ SkiErg ได้อย่างมีประสิทธิภาพเหนือกว่าคู่แข่งของคุณนั่นเองครับผมและท่าที่ 3 ครับที่สาย Hyrox ทุกคนจะต้องเล่นครับผมนั่นคือท่า tricep push down โดยการใช้ rope นั่นเองครับทำไมต้องเป็น rope ครับผมอยากให้ย้อนนึกตัวของการใช้ SkiErg ครับ action ที่เราใช้คือกดศอกลงและวาดลงมา แล้วมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า elbow extension คือเหยียดแขนออกนะครับ จังหวะนี้คือเป็นจังหวะที่หลายคนนะครับผมทำไม่ไหวเนื่องจากว่าหลังแขนของเขาไม่แข็งแรงครับคือแขนแตกบอกเลยนะครับผมต้องพักนะบางทีเนี่ยหัวใจปอดไปได้แต่ว่าแขนมันไม่ไปนะครับผมดังนั้นการพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ tricep ผ่านการฝึกท่านี้จะช่วยทำให้คุณสามารถเล่นท่า SkiErg ได้ยาวๆถึง 1,000 เมตร อย่างที่คุณต้องการแล้วและคุณจะสามารถรักษาตัวของพละกำลังในการกระชากลงมาได้ อย่างมีประสิทธิภาพครับซึ่งฟอร์มการฝึกก็ไม่ยากครับผมเพียงแค่เราเอาเชือกนะครับผมมาฝึกนะครับเอามือจับไว้ล็อกศอกลงนะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้ากดลงฉีกหายใจออกนะครับผมผ่อนหายใจเข้าครับกดและฉีกหายใจออกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมหลายคนเนี่ยเป็นนักวิ่งมาก่อนแล้วก็ไม่เคยฝึก weight นะครับคือเบื้องต้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณพับสะโพกอย่างที่ผมทำไม่เป็นไม่เป็นไรครับผมทำตัวตั้งไว้ล็อกศอกให้เป็นตั้งฉากแล้วกดลงก่อนเบื้องต้นก็ได้นะครับอันนี้ก็ทำให้ตัวของ tricep เนี่ยทำงานได้เหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเก็บรายละเอียดไหวนะครับผมและคุณสามารถทำได้นะครับคือให้คุณถอยมานิดนึงทำการพับสะโพกนะครับผมแอนก้นเล็กน้อยนะครับเอาข้อศอกของคุณอย่าแนบข้างลำตัวนะครับให้ขยับมาด้านหน้า เสร็จแล้วกดตัวของเชือกลงมาและฉีกออกไปนะครับผมผ่อนหายใจเข้านะครับผ่อน2วินาทีและกดออกแรงปึ้ม หายใจออกนะครับผ่อนหายใจเข้านะครับผมกดลงมา1วินาทีปึ้มหายใจออกนะครับกดลงมาด้วย power ปึ้ม control จังหวะผ่อนนะครับและบีบปึ้ม ให้ดูทีหนึ่ง นะครับและถ้าเกิดว่าคุณเก็บ range of motion ได้คือคุณสามารถเก็บเข้ามาลึกแบบนี้ได้ครับจะยิ่งทำให้ตัวของ tricep ทำงานได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับ และถ้าเกิดว่าตัวของ tricep ของคุณมันทำงานได้เยอะมากขึ้นในการฝึกท่านี้ครับมันจะมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นครับพอมันแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นครับผม อุปกรณ์ SkiErg จะกลายเป็นแค่ของเล่นสำหรับคุณนั่นเองครับผมนะครับฝึกจำนวนครั้งครับผมอยู่ที่ 10-15 ครั้งนะครับผมพักระหว่างเซตอยู่ที่ 60-90 วินาที และกลับมาทำใหม่ 4-5 เซตครับจะเป็นตัวช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับผมมีกล้ามเนื้อ tricep ที่แข็งแกร่งมากพอที่จะไปใช้ในการเล่นท่า SkiErg นั่นเองครับซึ่งเป็นฐานแรกใช่ปะถ้าเกิดว่าแขนแตกตั้งแต่ฐานแรกแล้วนะผมอีก 7 ฐานที่เหลือเนี่ยนะครับจะทำอย่างไรจริงไหมนะครับดังนั้นอย่าลืมที่จะฝึกท่า strength train เหล่านี้ด้วยครับผมย้อนครับก็คือจะมีท่า lat pull down นะผมท่า cable pullover นะผมโดยการใช้เชือกนะครับแล้วก็ท่า tricep push down โดยการใช้เชือกเช่นกันครับผมทั้ง 3 ท่านี้ครับผมก็จะช่วยทำให้คุณมีความแข็งแกร่งในการแข่งขัน Hyrox ของคุณแล้วครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมจะนำเสนอทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ